หลายคนรอติดตามข่าวใหญ่สะเทือนวงการตำรวจ ถือว่าช็อกคนไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้นะคะ กับเหตุการณ์ที่ตำรวจคอมมานโดบุกไปค้นบ้านของบิ๊กโจ๊กนะคะที่อยู่แถวแถวซอยวิภาวดี 60 นะคะ
ค่ะ
โอ้ไปค้นตอนแรกเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่ากลับไปซะอย่ามาค้นอะไรบ้านผม แต่ว่าตอนหลังเนี่ยท่านก็นำค้นบ้านของท่านเองเนี่ย
ด้วยตัวท่านเองค่ะ
4 หลังเลยเนี่ยนะคะ ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็นปฏิบัติการฟ้าผ่าเนี่ยนะคุณผู้ชมแล้วก็มีการออกหมายจับเนี่ย23 หมายในจำนวนนี้เนี่ยคือมีตำรวจ 8 นายด้วย ถูกจับกุมได้ครบทั้งหมด แล้วก็บางนายทยอยนำตัวไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วนะคะ ปฏิบัติการปูพรมตรวจค้น 30 จุดเนี่ยมีในพื้นที่ 6 จังหวัดด้วยกันนะคุณผู้ชมได้แก่จังหวัดเพชรบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร ขอนแก่น มีอุดรธานี แล้วก็มีที่สระบุรีด้วย เริ่มต้นพร้อมกันเลยตั้งแต่ช่วง 6 โมงเช้า โดยในเป้าหมายสำคัญเนี่ยเป็นบ้านพัก 5 หลัง ในหมู่บ้านในซอยวิภาวดี 60 หลังสโมสรตำรวจ ตามที่มีข้อมูลบอกว่าผู้ที่อยู่ในบ้านเนี่ยมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ทำให้ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่า PCT ต้องประสานกำลังกับตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าบช.สอท.หรือตำรวจไซเบอร์แล้วก็ตำรวจหน่วยสยบริปุสถานหรือว่าคอมมานโดกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางก็เข้าไปตรวจค้นแต่ว่าเมื่อไปถึงเนี่ยกลับพบว่าเอาเนี่ยเป็นบ้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กผู้บัญชาการสอท.จึงต้องไปอธิบายที่มาที่ไปของคดีก่อนที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยจะพานำตรวจค้นด้วยตัวเองโดยยืนยันพร้อมให้ความร่วมมือหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงค่ะ
ค่ะ
ไอ้เงินเข้าบัญชีต่างๆเนี่ย มันไม่มีหรอกครับที่เงินไปเข้าบัญชีลูกน้องผมอะไรต่างๆนะครับผมก็มั่นใจว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่า อันนี้เมื่อมีหมายจับของศาลก็ต้องไปอธิบายให้ได้ว่าเงินมันกินเงินคืออะไรนะครับมันก็เป็นเรื่องลูกน้องผมที่ต้องไปอธิบายนะครับนะเพราะฉะนั้น ในส่วนของผมเนี่ยเมื่อลูกน้องทำผิดนะก็ต้องเรียกว่าลูกน้องตัวเองทำผิดก็ต้องไม่ละเว้นนะครับนะ
แสดงว่าท่านยอมรับว่าลูกน้องท่านก็มีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องการกระทำผิดอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่มีผมมองว่าลูกน้องผมนั้นไม่มีเรื่องการผิดในลักษณะแบบนี้นะครับผมไม่หนักใจเพราะว่าผมไม่ได้เป็นแคนดิเดตอยู่แล้วนะครับนะเพราะว่ามันก็ต้องไปดูในเรื่องของระเบียบต่างๆผมไม่ได้มองเป็นเรื่องการสกัดเป็นเรื่องที่สอท.ก็ทำตามหน้าที่นะครับเมื่อเขาทำตามหน้าที่เราต้องให้ความร่วมมือนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าใครผิดก็ค้นได้นะครับนะบ้านรองผบ.ผิดก็ต้องค้นได้นะครับก็ต้องให้ความ โปร่งใส
ค่ะทีนี้เนี่ยพอบิ๊กโจ๊กไปที่สโมสรตำรวจนะคะเพื่อทำธุระนะก็มีการเปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนใหม่นะคะระบุบอกว่าการที่มีการเข้ามาตรวจค้นดังกล่าวเนี่ยทราบว่ามีการเตรียมการล่วงหน้ามานาน
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นเกมการเมืองภายในสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ว่าหลายคนก็จับจ้องนะว่าจะไปเกี่ยวข้องไหมล่ะกับเก้าอี้ผบ.ตร.หรือไม่เรื่องนี้ท่านบอกไม่สามารถตอบได้ก็ให้ทางพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยไปคิดเอาเองละกันอยากจะให้จับตาในอีก 4-5 วันนะคะแล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใด ทำไมถึงมาตรวจค้นแล้วก็จับกุมในช่วงเวลานี้ ส่วนกรณีภาพหลุดนะที่ไปร่วมร้องเพลงนะเนี่ยคาราโอเกะกับเนี่ยข้างๆก็คือเป็นมินนี่เนาะที่เป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันนะคะในงานเลี้ยงที่มีการแชร์กันว่อนเลยในโซเชียลท่านยืนยันนะคะบอกว่าไม่ได้รู้จักกับหญิงสาวคนดังกล่าวเป็นการส่วนตัวส่วนภาพที่ผู้ใต้บังคับบัญชานั่งสนิทสนมกับหญิงสาวคนนี้เนี่ยก็ต้องให้ทางเจ้าตัวเนี่ยเป็นคนชี้แจงเอง
ค่ะ
ยืนยันว่าหากลูกน้องทำไม่ดีก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายค่ะ
มันเป็นวันเลี้ยงลูกน้องนะครับเลี้ยง ผมก็ถือโอกาสเลี้ยงลูกน้องไปในตัวแต่ว่า ใครจะเอาใครมาผมก็ไม่รู้นะครับเอา ส่วนผู้หญิงคนดังกล่าวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่รู้จักแล้วผมก็ไม่มีความเชื่อมโยงไม่มีการติดต่อไม่มีเบอร์โทรศัพท์นะครับนะเพราะฉะนั้น ก็ต้องเหมือนที่ผมเรียนนะครับว่าเราเป็นตำรวจนะครับนะ เราเปิดผมนี่เป็นคนเปิดตัวแล้วใครเข้ามาก็เข้ามาหาได้หมดนะครับแต่ว่าถ้าทำผิดเมื่อไหร่ก็ต้องขออนุญาตจับ
ท่านก็บอกว่าจริงๆแล้วก็มั่นใจในตัวทีมของลูกน้องด้วยเหมือนกันนะว่าไม่น่าจะทำหรอกเพราะว่าร่วมงานกันมานานเนี่ยนะคะทีนี้พอบิ๊กโจ๊กนะบอกมาแบบนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องมาถามกับทางด้านของคนนี้พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดีในฐานะที่เป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการ
ค่ะ
PCT ชุดที่ 4 ที่เป็นชุดเข้าจับกุมซึ่งก็ให้สัมภาษณ์มา2ครั้งนะคะคือในครั้งแรกเนี่ยท่านก็อธิบายเลยว่าที่มาที่ไปเนี่ยคดีนี้เนี่ยมันเป็นการขยายผลจากการทลายเว็บพนัน 12 เว็บไซต์ที่ตำรวจ PCT เพิ่งจับกุมผู้ต้องหามา 3 รายเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาจากนั้นเนี่ยก็มีการขยายผลจนออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีก 23 คนแล้วก็ไปเจอว่ามีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับตำรวจอีก 8 นายโดยพฤติการของขบวนการนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็มีการแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มนะคะแบ่งหน้าที่กันเนี่ยนะอย่างกลุ่มแรกเนี่ยจะทำหน้าที่ก็คือบริหารจัดการเว็บพนันออนไลน์เลยนะ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 จัดหาบัญชีม้า กลุ่มที่ 3 จัดการธุรกรรมการเงินและบัญชีส่วนกลุ่มที่ 4 เป็นผู้ได้รับผลประโยชน์จากบัญชีม้าดังกล่าวซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยตำรวจทั้ง 8 นายเห็นว่าบางนายเนี่ยเป็นทั้งผู้บริหารเว็บพนันด้วย บางนายเนี่ยได้ก็ผลประโยชน์เชื่อมโยงนะแต่ละกลุ่มบางคนกระทำผิดหลายอย่างสืบสวนพบกระทำผิดมาไม่ต่ำกว่า 2 เดือนแล้วด้วยส่วนในการสัมภาษณ์ในรอบที่ 2 ทีนี้สื่อมวลชนก็ขอให้ลงมาอัปเดตความคืบหน้าหน่อยนะคะซึ่งก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจชุดสืบสวนจับกุมผู้ต้องหาได้แล้ว 17 คนจาก 23 หมายจับในจำนวนนี้มีตำรวจ 8 นายถูกจับกุมแล้วก็อยู่ในการควบคุมของพนักงานสอบสวนโดยมีบางนายถูกคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วค่ะยืนยันว่าการขอหมายค้นเนี่ยได้เกิดขึ้นหลังจากที่สื่อพบว่าตำรวจที่ถูกออกหมายจับเข้าไปพักอาศัยอยู่ที่บ้านหลังดังกล่าวโดยที่ชุดจับกุมไม่ทราบว่าเป็นบ้านของบิ๊กโจ๊กเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นชื่อกรรมสิทธิ์ของบุคคลอื่นไง
อ๋อค่ะ
และถ้าหากจะมีการตั้งทีมทนายเพื่อฟ้องกลับตามที่สื่อมวลชนเขาตั้งคำถามเนี่ยเรื่องนี้ก็พร้อมที่จะชี้แจงข้อเท็จจริงนะ
อืม ขอหมายค้นเนี่ยเพื่อติดตามจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ โดยมีข้อมูลจากฝ่ายสืบสวนเนี่ยมันก็เป็นวิธีการปฏิบัติตามปกติ ผมถึงนำเรียนนะครับ แล้วก็มาสามารถจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเจ้าที่ตำรวจที่ไปขอหมายค้นเนี่ยก็มีข้อมูลที่เชื่อถือได้ผู้ต้องหานะครับ หรือผู้ที่คิดว่าตัวเองได้รับความเสียหายจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจเนี่ย นะถ้าคิดว่าเจ้าที่ตำรวจทำไม่ถูกต้องก็เป็นสิทธิของท่านนะครับ แต่ผมก็ยืนยันได้ว่าในการปฏิบัติงานของเจ้าที่ตำรวจชุดสืบสวนจับกุมในครั้งนี้นะครับ เรามีการปฏิบัติงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตามที่กฎหมายกำหนด
อืม
ซึ่งตำรวจที่ถูกคุมตัวไปสอบสวนนะคะแต่ละคนแต่ละนายเนี่ยว่ายังไงกันบ้างเริ่มจากพลตำรวจตรีนำเกียรติธีระโรจนพงศ์ผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่ถูกคุมตัวไปค้นบ้านที่จังหวัดนครปฐมแล้วก็พาตัวกลับมาสอบสวนที่กรุงเทพมหานครนะคะต้องใช้คำว่าเดินผ่านอย่างรวดเร็วแบบแวบเดียวไม่ทันมีใครได้ถามอะไรเลยค่ะก็เข้าห้องสอบสวนไปแล้วทีนี้ทีมข่าวก็สังเกตนะคะเรื่องของการแต่งกายว่าเป็นอย่างไรพบว่าพลตำรวจตรีนำเกียรติเนี่ยไม่ได้ใส่เครื่องพันธนาการนะคะแล้วก็มากับชุดนอกเครื่องแบบกางเกงขายาวเสื้อคลุมสีดำสีหน้าเรียบเฉยมาพร้อมเอกสาร1ฉบับค่ะส่วนตำรวจ2นายที่ผู้สื่อข่าวพยายามเรียกชื่อระหว่างพาตัวไปขออำนาจศาลฝากขังนะคะนายหนึ่งยืนยันความบริสุทธิ์และบอกว่าไม่เป็นไรครับส่วนอีกนายคือสีหน้านิ่งเฉยไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนยิ้มให้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
มีอะไรจะพูดไหมครับพี่
เรายืนยันในความบริสุทธิ์ใจใช่ไหมคะ ค่ะเครียดไหมคะพี่เปียก พี่ต๋องเป็นไงบ้างคะพี่ต๋อง พี่ต๋อง
ซึ่งภายหลังศาลได้พิจารณาคำร้องก็รับฝากขังทั้งคู่นะคะแต่ว่าทนายความเนี่ยมีการยื่นขอประกันตัวซึ่งก็พิจารณาแล้วเห็นว่าทั้งคู่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งแล้วก็ไม่มีพฤติการหลบหนีก็อนุญาตให้ประกันตัววางวงเงินประกันก็คือ 100,000 บาทนะคะส่วนผู้ต้องหาที่เหลืออีก6นายก็มีการทยอยเดินทางมาถึงด้วยเครื่องบินตำรวจในช่วงเย็นค่ะแล้วก็ถูกพาตัวไปสอบสวนที่เดียวกันแล้วเผื่อทางด้านของกลางที่ยึดได้เนี่ยนะคะยึดได้จากปฏิบัติการนี้ก็ทยอยนำไปเก็บรวบรวมไว้ที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 5 มีพวกลังเอกสารตู้เซฟกระเป๋าแบรนด์เนมพาสปอร์ตรถยนต์ ตุ๊กตาแบบิกของสะสมงานศิลปะนะคะตำรวจก็ไม่ตอบนะว่าของกลางทั้งหมดที่มีเนี่ยคือของใครบ้างส่วนกรณีการจับกุมนี้มีรายงานข่าวระบุว่าเป็นการขยายผลจากคดีการจับกุมบอสตาลประธานสโมสรลำพูนวอริเออร์ที่เป็นข้อหาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์และฟอกเงิน หนึ่งในนั้นคือการซื้อทีมฟุตบอลคาดว่าทรัพย์สินที่ต้องยึดนี่นะคะคุณผู้ชมมูลค่าไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาท
ค่ะ
ทั้งบ้านที่ดินรถหรูรวมไปถึงสโมสรฟุตบอลลำพูนวอริเออร์ด้วยเพราะว่าบอสตานซื้อสโมสรฟุตบอลเพื่อใช้ในการฟอกเงินค่ะจากนั้นเดือนกรกฎาคมมีการขยายผลตรวจค้น 4 จุดในกรุงเทพมหานครและจังหวัดเลยนะคะจับกุมมินนี่กับพวกอีก 2 คนของกลางเนี่ยสมุดบัญชีธนาคารกว่า 100 รายการบัตรอิเล็กทรอนิกส์ 55 ใบโทรศัพท์มือถือ 30 เครื่องเงินสด 920,000 บาทคอมพิวเตอร์ iPad เครื่องรับส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตหลายรายการแล้วก็เงินหมุนเวียนนี่คือหลายร้อยล้านบาทนะคะ
ค่ะ
เพจ Facebook ที่ชื่อว่าเหยื่อค่ะเพจเนี้ยคอยจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มธุรกิจสีเทาโดยเฉพาะเว็บพนันคุณผู้ชมเขาตั้งข้อสังเกตว่ามันเริ่มจากมินนี่เนี่ยบอกว่าเป็นเครือข่ายของบอสตานแล้วตำรวจก็สืบสวนนานกว่า 3 เดือนขยายผลเส้นทางการเงินไปพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องมินนี่เนี่ยนะคะนอกจากจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันยังมีความสนิทสนมกับตำรวจ2นายที่เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊กแล้วก็มีคลิปแบบร้องเพลงเหมือนร้องด้วยกันในนั้นก็มีทนายตั้มด้วยหนึ่งในลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่ถูกพาดพิงชื่อก็มีข้อมูลว่าเคยไปร่วมประมูลพระเครื่องมูลค่าสูงเฉียดหลัก10
ค่ะ
ล้านบาทเพจก็เริ่มไปสนใจนะคะว่าไอการประมูลพระเครื่องการครอบครองบูชาพระเครื่องเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการฟอกเงินหรือเปล่านะคะ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ